ใครคือบอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคู่ต่อไป จับคู่บอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจากรุ่นเจ็ดเซียนอัมพร หญ้าผาคู่ปลื้มจิตถิ่นขาวคู่บอลเร็วในตำนานที่สร้างชื่อเสียงและผลงานอย่างมากมายให้นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สู่บอลเร็วรุ่นปัจจุบัน แนนทัดดาวนึกแจ้ง และเตยหัทยาบำรุงสุขที่ยังคงโลดแล่น สร้างผลงานอย่างโดดเด่นอยู่ในปัจจุบัน แต่สิ่งที่มองข้ามไม่ได้ เมื่อวันหมุนเวียนเปลี่ยนไป ใครจะขึ้นมาทดแทนบอลเร็วรุ่นพี่ที่นับวันจะโรยลา และอายุอานามเริ่มมากขึ้น วันนี้ช่อง DaoVolley พาแฟนกีฬาไปรู้จักกับ 4 บอลเร็วดาวรุ่งรุ่นใหม่ ที่กำลังฉายแสงอย่างโดดเด่นในช่วงเวลานี้ คู่แรกที่แฟนกีฬาเชียร์ให้ขึ้นมาแทนบอลเร็วรุ่นพี่ คือกายวิมลรัตน์ธนพันธ์และโบกัญญรัตน์ขุนเมือง กายวิมลรัตน์ธนพันธ์โชว์ฟอร์มเด่นในตำแหน่งบอลเร็ว จนถือเป็นดาวรุ่งใหม่ล่าสุดที่กำลังมาแรงและน่าจับตาที่สุดในวงการวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย กายวิมลรัตน์ธนพันธ์นักวอลเลย์บอลหญิงที่ก้าวกระโดดจากนักกีฬาเยาวชนสู่นักกีฬาระดับทีมชาติ เกิดเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2545 อายุ 23 ปี ส่วนสูง 180 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี เคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขมเจริญ สมัยประถม ก่อนจะเริ่มเรียนมัธยมที่โรงเรียนเดชอุดม และปัจจุบันกายวิมลรัตน์กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต กายวิมลรัตน์ได้รับฉายาว่าไก่ไหลหลัง มาจากการที่ไก่วิมลรัตน์เล่นบอลไหลหลังในตำแหน่งบอลเร็ว ซึ่งเธอได้ตบบอลรวดเร็วรุนแรง จนเป็นจุดเด่นของเธอ และได้ฉายานี้มาครอง ในช่วงม.1 ที่โรงเรียนเดชอุดม กายวิมลรัตน์ได้รับคำแนะนำจากคุณครูพละให้มาคัดตัวเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ซึ่งตอนนั้นกายวิมลรัตน์มีเพียงทักษะพื้นฐานในการเล่น แต่เธอก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ คัดตัวผ่านจนได้ย้ายมาเรียนชั้นม.2 ที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ซึ่งการย้ายโรงเรียนครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนชีวิตของเธอสู่วงการวอลเลย์บอล เมื่อย้ายโรงเรียนมาแล้วกายวิมลรัตน์ต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก และทำให้เธอได้เริ่มแข่งขันกีฬาโรงเรียนเป็นรายการแรก ด้วยความสูงและรูปร่างของกายวิมลรัตน์ทำให้โค้ชจับให้เธอเล่นตำแหน่งบอลเร็ว จนกระทั่งในปี 2018 กายวิมลรัตน์ธนพันธ์ได้ติดทีมชาติไทยรุ่นยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 17 ปี ในการแข่งขัน U17 Princess Cup 2018 และ U17 ชิงแชมป์เอเชีย 2018 ซึ่งเป็นความฝันก้าวแรกของเธอในการติดทีมชาติ รวมถึงได้อยู่ในทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปี และชุดชิงแชมป์โลก 2021 อีกด้วย โดยล่าสุดเธอเป็นหนึ่งในรายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เข้าร่วมแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในตำแหน่งบอลเร็วทำให้เธอโดดเด่นเรื่องเกมบุกตบเร็วมีความคล่องตัว ซึ่งจุดเด่นที่สำคัญคือการเล่นบอลไหลหลังได้ดี จึงไม่แปลกที่เธอจะได้ฉายาไก่ไหลหลังมาครอง โดยแฟนวอลเลย์บอลต่างบอกว่าเธอคือดาวรุ่งน้องใหม่ของเจน 3 ของทีมชาติไทย นอกจากกีฬาซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ที่เธอได้ฉายแววโดดเด่น กายวิมลรัตน์ยังมีรายชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่อีกครั้ง ในรายการใหญ่ระดับทวีป อย่างวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 พาทีมคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ได้สำเร็จ และปัจจุบันเป็นชุดโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกในเมืองลอส ประเทศโปแลนด์อีกด้วย ล่าสุดไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์สังกัดสโมสรกุนมะกรีนวิงในลีกญี่ปุ่น ฤดูกาล 2024-25 โบ กัญญรัตน์ขุนเมือง นักวอลเลย์บอลสาวดาวรุ่ง สังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลูกยางไทยแลนด์ลีก โดยในฤดูกาลนี้น้องโบก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของโลมาสีชมพู นอกจากนี้ยังเป็นขวัญใจหนุ่มๆในเวลาอันรวดเร็วด้วยความสวยที่โดดเด่น ซึ่งนักตบลูกยางวัย 23 ปี มีประสบการณ์ลงเล่นกับทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี และยังเคยถูกเรียกตัวเข้าซ้อมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 มาแล้ว นอกจากนี้เมื่อปลายปีที่ผ่านมายังสามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 ที่จันทบุรี หลังลงเล่นในนามทีมกรุงเทพมหานคร โดยโบกัญญรัตน์ขุนเมืองเกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2544 เป็นคนจังหวัดสมุทรสงคราม ตำแหน่งบอลเร็ว ส่วนสูง 183 เซนติเมตร คู่ที่ 2 คือกีตาร์วารุณีการำและเปียโนณัฐริกาวสาร วารุณีการำไหลหลังธรรมชาติ MB สูง 182 อายุ 19 ปี ฉายแววที่สุดในรุ่น U21 สังกัดสโมสรนครราชสีมาคิวมินซี VC เห็นแววปลื้มจิตในตัวน้องหน่วยก้านดีมาก ควรเข้าแคมป์ณปีนี้ ชอบน้องกีตาร์วารุณีมาก เห็นแววน้องตั้งแต่ตอนเล่น U21 ชิงแชมป์โลก แต่เพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยจะนำพาเท่าไหร่ ท่าเสิร์ฟ ท่าตี ถอดแบบมาจากพี่หน่องปลื้มจิตจริงๆ สนับสนุนให้เข้าแคมป์ VNL เช่นกัน VNL ปีนี้ควรปั้นให้กีตาร์ยืนสลับกับไก่เพื่ออนาคต เพราะแนนเตยก็เริ่มอายุมากแล้ว คนนี้ควรปั้นเป็นปลื้มจิตสอง ตีดีด้วย สูงคล่อง บุกสับๆ เสิร์ฟดี เรื่องบล็อกปรับได้ อยากให้ญี่ปุ่นดิวไปฝึก ปีเดียวกลับมาบล็อกปังแน่ แค่เด่นบุกนี่ก็สมควรปั้นแล้วค่ะ เรื่องบล็อกนี่ไม่ได้เด่นตั้งแต่รุ่นแม่ย่าละ อย่าเพิ่งถอดใจกันเลย มีเตยนี่แหละบล็อกดีที่สุดตั้งแต่มีทีมหญิงไทยมา ไม่เกินจริง คนอื่นๆ คือเด่นบุก บล็อกค่อนข้างจะอ่อน นอง แจ็ค แนน เดียเป็นหมด นึกว่าหน่องเหมือนกัน พอเห็นใส่เสื้อสีชมพู อ้าว กีตาร์โคราชนี่นา แบบมาทางเดียวกันไม่หงอบอล ต่อยอดได้เลยสำหรับ MB ไทย เอาบุกไว้ก่อนถูกแล้ว ช่วยหัวเสาทำแต้มจากเกมบุกดีกว่าไปหวังแต้มจากบล็อก อย่างปลื้มจิตก็ไม่ได้บล็อกโหดขนาดนั้น เปียโน ณัฐริกาวสาร นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตำแหน่งบอลเร็ว อายุ 17 ปี สูง 184 เซนติเมตร ปัจจุบันสังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค สโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค ยืนหนึ่ง MB ไทยในอนาคตแน่นอน พี่หน่องเทรนเองตัวต่อตัวตั้งแต่อะคาเดมี่ลีกปีที่แล้ว รวมถึงแคมป์กัปตันกิฟที่ไปญี่ปุ่นมา ท่าตบเริ่มถอดพี่หน่องมาแล้ว กระโดดสูง สะบัดข้อมือไว วิ่งเข้าบอลถูกต้องทุกอย่างมาดีหมด ขอให้น้องสูงขึ้นอีกหน่อย อายุยังไม่มาก น้องเป็นบอลเร็วเด็กที่บอลบุกดีมาก ปกติบอลเร็วเด็กเกมบุกคือไม่ได้เลย ลูกเหน่งๆคือทุบฝังเลย อนาคตมาแน่ อยู่สุพรีมด้วย น้องฝึกไม่นานแต่ความคล่องตัวดีมาก นี่คือพรสวรรค์จริงๆ แต่น้องยังอ่อนเรื่องบล็อกอยู่ ค่อยๆ ฝึกไปเดี๋ยวก็เก่ง และก็ขอให้น้องรักษาร่างกายดีๆ อนาคตยืนคู่น้องปลาย น้องแคบหมูแน่ๆ คนนี้บอลเร็วตั้งแต่ U21 ลงมาให้เป็นเบอร์หนึ่งเลย ที่พอจะฝากความหวังไว้ได้ อายุยังน้อยตัวยืดได้อีกเยอะกำลังหลักในอนาคตเป็นกำลังใจให้ค่ะ มาแน่ๆน้องคนนี้ฝึกดีๆ คิดว่าจากแนนเตยก็จะมาที่น้องไก่แล้วก็มาเป็นเปียโนเลย บอลเร็วดีๆ ขาดช่วงมานาน รุ่นอายุน้อยๆนอกจากตาลคนอื่นแทบจะไม่มีโอกาส เปียโนอาจจะขึ้นมาได้ถูกที่ถูกเวลาก็ได้ เพราะแนนเตยก็ 31 แล้ว โอกาสน่าจะเปิดกว้างสำหรับเด็กๆมากขึ้น คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ